นะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้จะมารีวิวมีดเดินป่านะพวกมีดเหน็บนะคะ แล้วก็พาบ้องนะคะ มีดบ้องนะคะ มาเลยดีกว่าตัวนี้จะเป็นเหล็กแหนบนะคะ หน้ากว้าง มีดเหน็บนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ พยุงอาจจะติดไอ้กระพี้นำนะ ติดกระพี้ด้วยนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่3.2 สันหนา7 มิลนะคะ10 นิ้วนะคะ ลอง ฟันปุ๊บผมก็ มือจุ่มจะสะดุด มันกำเก่ง ฟันบ่เป็นนะคะ ถ้าจื้อคนฟันเป็นก็คือปึ๊กปึ๊กปึ๊กแป๊บเดียวแล้วหลุดเลยอะไม้นะคะ จุ่มก็ฮู้อยู่ว่าตัวเองฟันบ่เก่ง ฟันแต่สำนีกะดีละ นะคะ นี่นะคะนี่10 นิ้วนะคะไม่มีฝัก สันหนา8 มิลนะ เล่มนี้ ตรงนี้จะเป็นมีดบ้องค่ะบ้อง มีดบ้องนะคะ สันหนาสุดจะอยู่ที่8 มิลนะคะหนาสุดตรงนี้นะคะลูกค้าเนี่ย มีดบ้อง อุดใส่โมเสกยัดตรงนี้ นะคะ ความยาวตรงนี้12 นิ้วนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ ป้าตัวคนฟันเป็นหรือฟันบ่เป็น จะเอาไว้ใช้ไอ้ฟันถ้าคนฟันเป็นอะคักอะไรถึงว่า น่าจะฟันเป็นถึงว่ามันใช้ได้อะมันโอเคแบบนี้ นะคะแต่ว่า ใช้งานอย่างเดียว นะคะ ไว้นี่ อีกเล่มหนึ่งจะคล้ายเล่มเมื่อกี้นะแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นทิวไฟนะคะ ทิวไฟนะคะ มีลูกค้าสีเอามาหลุดเสียเลย ว่าจะซื้อไปให้พ่อพ่อหมายว่าซื้อแล้วโอ้ย เสียเลยหมด นะ เท่ากันค่ะไซส์เท่ากันนะคะ ว้าย นี่จะที่ได้อันตอด นี่นะคะ สวยลูกค้า ถนัดมือถ้าคนเอาไปใช้งานนะ ช่วงนี่หน้าดำนาเกี่ยวข้าวเอาไปรถนี่ ไปจับไปหาปูหาปลานี่นะคะ ลูกค้านะคะ ส่วนบ่ถนัดคือกันไฟหนึ่ง ฟันเทื่อเดียวกะบ่ขาดดอกมา คือฟันกอไผ่แล้วซ้ำนี่ สามสี่รอบไปเลยมา น้ำหนักมันบ่เป็นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ รีวิวผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JUMMi สวัสดีค่ะ